สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแมวแสนสวยค่ะ อยู่ที่บ้านครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ที่ชัยภูมิค่ะพี่น้อง ที่ชัยภูมิ ครูพันธุ์ก็เริ่มเสียงแหบแล้วค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ ที่ชัยภูมิ ดูอะไรลูก เจอนกไหมครับ เจอนกไหมครับ หืม เจอนกไหมบอกแม่สิ ทองสี่พัน หนูดูอะไรลูก ทองสี่พันดูอะไรครับ <laughs> ได้ยินเสียงนกแล้วไม่ยอมออกจากหน้าต่างเลยพี่น้อง เห็นไหมครับ เห็นนกไหม ว้าว เย็นไหมล่ะ เย็นไหมครับ ดูนกข้างหน้าต่าง น่ารักน่าชังค่ะพี่น้อง น่ารักมากเลย เห็นอะไรลูก เห็นอะไร ฮะ หมีทองเห็นอะไรไหมลูก <laughs> หมีทองกับเสือทอง เห็นอะไรไหมครับ บอกแม่ที่เห็นอะไรไหมลูก เสือทอง มองดูคน เสือทอง อู้ยหน้าตาสวยๆ หมีทอง เห็นนกไหมลูก เห็นนกไหม นกร้องจิบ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 อยู่เห็นนกไหมครับ มาอีกแล้วพี่ทองดำ พี่ทองดำก็ดูมั่ง ขอดูมั่งครับ เป็นไงลูกเห็นไหม เห็นไหมครับ อันนี้ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครเอ่ย หน้าตาน่ารักเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม บอกแม่ที่เห็นไหม โอ้ย พี่น้องเบิ้ง หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู หนูชื่อทองเทาค่ะ หนูชื่อทองเทาค่ะ หน้าตาสวยจังเลยนะคะ ลูกแม่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันนะคะ อืม น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ให้แม่ถ่ายรูปสิลูก ให้แม่ถ่ายรูปสิ สวยที่สุด สวยที่สุดเลยลูกแม่เนี่ย ไหนดูสิ ไหนดูหน้าสิ ได้ยินเสียงนกค่ะพี่น้อง นกอยู่หลังคาบ้าน จ้องตาค่ะ เป็นหมันเลยเอาเอาเอาเจอไหมเนี่ย เจอไหมนกอะโอ้สวยจังเลยเสือทองลูกแม่ เสือทองจ๋า โอ้ยอันนี้เทาทอง เทาทองเทาทองเทาทอง เทาทองครับ ใครเนี่ยยืนสูงจังเลยเนี่ย ทองดำเจอไหมล่ะ เจอไหมเจอไหมเจอไหม เจอไหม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 เจออืมมันเขี้ยว ว้ายว้ายดูทองดำค่ะ หน้าตาน่ารักดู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 ตากลมโตตากลมโต ตากลมโตจะไปไหนจะไปไหนหืม จะไปไหน โอ้ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันนะคะ ค่ะก็ในเวลาดีทีขึ้นปีใหม่นะคะโคมพัน อัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะจงดลบันดาลให้กับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะหรือว่าแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันนะจงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้ท่านประสบความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเดินทางไปสถานที่แห่งหนตำบลใดไม่ว่าจะไปทำคลิปหรือไปทำอะไรตามวัตถุประสงค์ของท่านที่เป็นอาชีพสุจริตก็ขอให้ท่านได้รับความปลอดภัย นะคะได้รับความปลอดภัยทุกคนนะคะเดินทางปลอดภัยทุกคนเลยนะคะ มีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ มีความโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปค่ะสาธุค่ะ เมื่อตะกี้ทองดำกระโดดกอดคอโคมพันเกือบไปเลยโคมพัน ชอบเล่นอะไรแรงๆค่ะทองดำเนี่ย เต้นกระโดดกอดคอแม่เลยลูก หนูนี่สุดยอดความดื้อเลยนะ ทองดำ ทองดำครับ ลงไปหาคุณพ่อไปคุณพ่ออยู่ข้างล่างไป ไม่หยอกกันลูกไม่เอาไม่เอา แรงนะลูกแรงนะ น้องนะลูกน้องนะ เจ้ากวางทองค่ะพี่น้อง วิ่งไล่เจ้าหมีทอง หมีทองก็ใช่ย่อยนะแกล้งพี่เหมือนกัน เหนื่อยแล้วนอนเล่นแล้ว เอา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  เอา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  แกะออกหมดเลยยางน่ะ อย่าเล่นลูกอย่าเล่น ใครเนี่ยใครเนี่ย เสือทองมาหาแม่มาลูกมา เสือทอง พากันไปเล่นยางแกะยางออกหมดนั่นนะ ปึ๊บ ไปแกะยาง แกะยางอยู่มุมแล้วพี่น้อง โอ้ยพากันเล่นอะไรลูก พังหมดแล้ว พังหมดแล้ว ตาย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  พังหมดแล้ว เล่นบ่ได้เดี๋ยวเขาที่กินให้พี่น้อง อันตรายพวกเนี้ย เล่นไม่ได้ลูก เป็นอันตรายกับหนูอะเดี๋ยวหนูจะกินยางเข้าไป เป็นไง โอ้ย ยังเหลืออยู่เหรอไหนดูสิ โอ้ย ไหนแม่ดูสิแม่ดูสิแม่ดูสิ ไม่ให้กินลูกไม่ให้กิน ยางเป็นอันตรายต่อร่างกายลูก ชอบกัดชอบ แกะยาง ว่าไงว่าไงหืม ว่าไงครับ กวางทอง กวางทองหมีทองเสือทองอยู่ทางมุมแล้วค่ะ ออกมาลูกออกมาทำอะไรกัน หืม ทำอะไรกันครับ ดื้อสุดๆ เจ้าเนี่ยเจ้าอะไรเนี่ย ทำอะไรกันสองคนนั้นน่ะ หยุดเลยนะครับ อย่าทำแม่แรงนะ ทองกวาวครับออกมาลูกออกมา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 ทองกวาวออกมาหาแม่ แม่เรานั้นน่ะทองเทาน่ะ เล่นกับแม่แรงนะ ให้แม่นอน นี่ค่ะเจ้าทองเทา หาอะไรครับ หาอะไร เห็นนกเหรอ เห็นรูปนกอยู่ฝาผนังพี่น้อง นึกว่านกมั้ง กระโดดเกาะเลย ทองดำครับ หาอะไรลูกหาอะไร ทองดำ เสือทอง ทองกราว ทองสี่พัน อ่ะ ฝนเล็บลงไปลูก ฝนเล็บลงไป นี่แหละค่ะ ชีวิตน้องแมวตอนเช้าเช้า เล่นตามภาษาแหละพี่น้อง นี่เล่น บางตัวก็ปีนหน้าต่าง ปีนหน้าต่างดูนกมั้งนั่นน่ะ น่ารักน่าชัง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อืม นอนลง นอนลง เสือทองลูกแม่ไปไหนครับ อันนี้ใครเนี่ย เอาเอาเอา หยอกกัน คนน่ะ น่าจะมีความสุขค่ะ นั่งนอนเล่นอยู่ตรงนี้ เอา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  กวาง กวางครับ ไปกัดตูดเพื่อน เล่นพี่เลนพี่เลนนะกวาง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเราดูพฤติกรรมของแมวค่ะ อันนี้ อันนี้ทำอะไรอยู่หน้าต่าง ทองดำ เฝ้านกเลยลูก ดูทองดำเฝ้านกพี่น้อง เฝ้านกอยู่ข้างหน้าต่าง เจอไหมนกอ่ะ เจอไหมครับ หืม ไปดูเจ้ากวาง กวางเจอนกไหมลูก หืม เจอนกข้างหน้าต่างไหมไปแล้ว ไม่ยอมให้ถ่าย นี่ค่ะสองตัว เจ้า ทองสี่พันกับทองดำค่ะ น่าจะหานก เห็นไหมลูก เห็นนกไหม นกมาเกาะข้างหน้าต่างไหม เอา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  อืม เล่นกันแรงนะครับ เทาทอง เทาทอง <laughs> ฝึกต่อสู้ ตามภาษา เทาทอง อย่าทำลูกแรงนะ ลูกหยอกเล่นนะลูก อันนี้เจ้ากวางทองกับเจ้า เอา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  ทองเทา อย่าหยอกลูกแรงลูก แม่ก็อยากจะหยอกลูกแล้ว แต่ก็หยอกแรงอยู่นะ อันนี้เป็นไรเหนื่อยแล้วเหรอลูก หมดแรงแล้วครับ หมดแรงแล้วเหรอฮะ หมดแรงแล้วเหรอลูกหนูไม่ดื้อแล้วใช่ไหม ดื้อแม่ทำโทษนะ ดื้อคุณแม่ทำโทษนะ ดื้อคุณแม่ทำโทษนะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หันหน้ามาลูก หันหน้ามาให้แม่ถ่ายหน่อย ปิดท้ายที่หนู ตรงนี้นะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ